แอเรียล แอเรียล แอเรียลอยู่ไหน
โอ้ฟลาวเดอร์ เรียกตกอกตกใจหมด ดูนี่สิฉันเจออะไรมา
อะไร
ฉันก็ไม่รู้แต่ฉันว่านางรู้แน่สแกเติลน่ะ เราไปขึ้นผืนบกกันเถอะ
อย่าไปเลยแอเรียล
มาสิฟลาวเดอร์ไม่มีใครตายหรอก
นั่นอะไร นั่นกระเทยมีควยด้วย
ผู้หญิง
แถมใหญ่ด้วย
ผู้หญิงทั้งแท่งจ้ะ
เอาเหรอขอโทษทีจ้ะ
สแกเติล
ว่าไงจ๊ะ
ฉันมีอะไรมาให้เธอดูด้วย ฉันอยากรู้ว่าสิ่งนี้คืออะไร
สิ่งนี้บนโลกมนุษย์เรียกว่าที่แทงกี กี
อะไรคือกี
ในสมัยที่เรานั่งจ้องตากันติดๆไม่มีอะไรทำและผู้หญิงก็ได้เอาเนี่ยไปแทงกีตัวเอง
แล้วกีอยู่ตรงไหนล่ะ
กีมันหัวเจ้ายังไง
จะมีกีหรือเปล่าฟลาวเดอร์
ข้าไม่มี
แล้วเจ้ามีกีไหมสแกเติล
ข้ามี
แล้วข้ามีกีหรือเปล่า
เจ้า
ไม่ นั่นมันกล้วย โอ้ไม่ฉันไม่มี ฉันมีหางแล้วก็ครีบ แล้วจริงๆมันคืออะไรกันแน่
มันคือที่หวีหมอยดีดา
หมอยนะฟลาวเดอร์เธอรู้จักหมอยไหม
ไม่รู้สิ
แล้วหมอยคืออะไร
หมอยคืออยู่บนหัวเจ้ายังไงล่ะ
โลกมนุษย์เรียกหมอยหรือ
ใช่ใช่
พ่อไม่น่าสนใจ
นั่นมันกระสือนี่
สแกเติลเศร้าเหมือนกระสือมากเลยนะ โอ้ ฉันต้องทำอย่างไรนะ
จากหมอยของเจ้าให้มันเรียบตรง
โอ้ ทำไมมันเจ็บอย่างนี้ล่ะฟลาไอ้สแกเติลฟลาวเดอร์มันเจ็บมากอยากลองไหม
ไม่
ฉันต้องทำยังไงนะสแกเติล
หวีหวีเจ้าต้องหวี
วีเหรอ
ใช่แล้ว
แล้วถ้ามันไม่ออกล่ะ
ลองลองดึงดูสิ
ว้าวทรงผมใหม่ เก๋เวอร์ท่านพ่อต้องชอบแน่ๆเลย เอาสิ่งนี้ไปให้ท่านพ่อดูดีกว่า พอนะ